สวัสดีครับ แปะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในเพจแปะปากมากเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันนะครับก็เรามาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับซึ่งในวันนี้แปะก็จะเอาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสักนิดนึงนะครับมาคุยกันซึ่งเป็นผลกระทบกับลิเวอร์พูลซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศอังกฤษจะส่งผลกระทบอะไรเกี่ยวกับการคว้าแชมป์หรือการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้มาอัปเดตให้ฟังกันสักเล็กน้อยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของทางรัฐนะครับรัฐบาลของอังกฤษกับพรีเมียร์ลีกก็มีการประชุมกันนะครับโดยมีการใส่ในเรื่องของวาระการประชุมเรื่องการห้ามผู้ชมเข้าการชมการแข่งขันในวาระการประชุมด้วยนะครับซึ่งผลปรากฏว่า มีการประชุมถึงการเตรียมความพร้อมเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีการประเมินกันออกมาแล้วว่าเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ของในอังกฤษไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในอิตาลีนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงขนาดที่จะต้องห้ามผู้ชมเข้าชมการแข่งขันแล้วครับแล้วก็ลงเล่นกันแบบชนิดที่ว่าไม่มีผู้ชมนะครับยังไงตอนนี้พรีเมียร์ลีกยังถือว่า open อยู่แต่มีแผนรองรับกันเอาไว้นะครับในกรณีที่สมมุติว่าเกิดการแพร่กระจายอย่างรุนแรงขึ้นมานะครับก็จะทำให้ ทางแฟนบอลส่วนใหญ่ชมเกมการแข่งขันที่บ้านซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะได้เห็นทางด้าน Sky Sport นะครับหรือ BT Sport ที่ได้ลิขสิทธิ์การแข่งขันปล่อย stream ฟรีให้ทุกคนได้ชมกันฟรีอยู่ที่บ้านนะครับนี่คือมาตรการรองรับที่คิดกันเอาไว้มากกว่านะครับแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการแพร่เชื้อกระจายนั้นไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาได้นะครับก็คงต้องมาดูว่า ที่สุดแล้วจนถึงจบฤดูกาลอังกฤษจะคุมเรื่องราวเหล่านี้ได้หรือไม่แล้วก็ เรื่องของการฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลถึงช่วงเวลานั้นแล้วจะมีมาตรการออกมาอย่างไรค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าผลกระทบนะครับที่กำหนดการของลิเวอร์พูลที่วางเอาไว้ว่าวันที่ 18 พฤษภาคมหากพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้วันนั้นจะเป็นการที่ฉลองนะครับแห่ถ้วยรอบเมืองซึ่งคาดกันว่าจะมีคนประมาณ 1 ล้านคนนะครับเข้าไปร่วมใน กิจกรรมครั้งนี้ก็ต้องดูว่า ถึงตรงจุดนั้นแล้วสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปแล้วหรือยังนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็มีความคืบหน้าของแต่ละประเทศมาฝากกันด้วยสักเล็กน้อยนะครับก็ ในอิตาลีนะครับตอนนี้ มีความจำเป็นต้องหยุด ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันกีฬาทั้งหมดนะครับหรืออย่างน้อยก็ปิดประตูนะครับไม่ให้แฟนบอลเข้าชมจนถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับตอนนี้นี่คือมาตรการล่าสุดของอิตาลีนะครับส่วนในฝรั่งเศสนะครับกิจกรรมใดก็แล้วแต่นะครับที่มีคนจะเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยมากกว่า 1,000 คนนั้นถือว่าต้องหยุดก่อนนะครับต้องจนใช้มาตรการนี้ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับส่วนเกมการแข่งขันคู่ระหว่างไลป์ซิกนะครับกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเนื่องจากว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในพื้นฐานที่ควบคุมได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเรื่องของไวรัสโคโรนากับเรื่องของลิเวอร์พูลเพราะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บคะแนนเข้าป้ายเป็นแชมป์ได้ก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามใหญ่โตในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนานี้เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ต้องกังวลส่วนใครก็แล้วแต่นะครับที่มีโปรแกรมจะไปร่วมฉลองแชมป์อันนี้อาจจะต้องลุ้นกันอีกสักเล็กน้อยว่าสถานการณ์ถึงวันนั้นแล้วนะครับจะเลวร้ายหรือว่าดีขึ้นแค่ไหนค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่แปะเอามาฝากกันในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้านบนนะครับใครชอบดูฟุตบอลไปอยากจะลุ้นอยากจะเชียร์อะไรเข้าไปที่คอมเมนต์ได้นะครับมีรายละเอียดแปะเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รับประกันเรื่องการเงินของเจ้านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสำคัญมีอะไรน่าสนใจติดตามแปะจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ